สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปั่นจักรยานนะคะ ก็สาวๆคนไหนที่ปั่นจักรยานหรือว่าอยากปั่นจักรยาน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างในการปั่นนะคะ วันนี้จะมาแนะนำให้ฟังค่ะ ว่าการปั่นจักรยานเนี่ยเราควรจะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยสำคัญที่สุดก็คือจักรยานค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะที่เรามีอยู่นะคะ ตอนนี้ตัวนี้นะคะคันนี้ที่เบิ้ลปั่นเป็นประจำก็คือเสือหมอบนะคะ อุปกรณ์นะคะ safety สำคัญมากๆค่ะสำหรับการปั่นจักรยานสำหรับสาวๆนะคะ เริ่มต้นนี่ด้วยเลยค่ะ หมวกนิรภัยนะคะ เราควรจะต้องมีนะคะ เหมือนที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีหมวกกันน็อกนะคะ หมวกปีกตัวนี้แล้วแต่เลยค่ะว่าจะมีหรือไม่แต่ถ้ามีก็จะช่วยกันแดดกันลมให้เราได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วนี่ต่อมาค่ะก็คือแว่นตาค่ะ แว่นตาช่วยกันลมนะคะ จะทำให้เราขับขี่จักรยานอย่างสะดวกสบายมากขึ้น ตัวนี้เป็นผ้าพับนะคะสำหรับปิดจมูกนะคะ เพราะว่าเราบางทีเราเจอฝุ่นนะคะ ฝุ่นละอองเจอควันนะคะ ก็ช่วยเราได้ตัวนี้ชุดปั่นค่ะสำหรับใครที่มีเป็นเสื้อปั่นจักรยานแบบนี้ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วแต่ว่าใครจะถนัดนะคะ กางเกงค่ะ อันนี้เลือกที่จะเป็นนะคะ ขายาวนะคะดูนะคะ รองเท้าค่ะ แล้วส่วนตัวจักรยานค่ะที่จะแนะนำเลยสำคัญนะคะ ก็คือตัวไฟค่ะ ไฟตัวนี้นะคะ เราควรจะต้องมีนะคะ ถ้าเราปั่นจักรยานในช่วงเช้ามืด หรือว่าปั่นในเวลาปกติแบบนี้ ถ้าเรามีไฟช่วย คนที่เขาสัญจรผ่านเราไปผ่านเรามานะคะ ก็จะเห็นเราชัดขึ้นยิ่งกลางคืนยิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟนะคะ ไฟท้ายเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ ตัวไฟท้ายนะคะ เราก็เปิดสัญญาณได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วแล้วตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ที่เบิ้ลใช้อยู่จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เนาะดูนะคะ เราจะกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยนะคะ มันจะเป็นไฟแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ มันเป็นอุปกรณ์นะคะที่ช่วยเรื่องความปลอดภัยในการปั่นจักรยานนะคะ ถ้าเรามี safety ครบ ไม่ว่าเราจะปั่นที่ไหนนะคะ เราก็จะสบายใจอย่างเรื่องไฟท้ายควรสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องมีนะคะ เพราะว่าบางทีเราปั่นเช้ามืด ยังไม่มีแสงอาทิตย์หรือไม่ปั่นกลางคืนก่อนที่จะกลับบ้านมันก็อาจจะมืดค่ำนะคะ แสงไฟจะช่วยนะคะ ให้รถที่ไปด้านหน้าหรือว่าตามหลังเราเนี่ยจะเห็นนะคะ ว่าเราปั่นจักรยานอยู่นะคะ ที่สำคัญสาวๆนะคะ ควรจะต้องระวังเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับหมวกนะคะ แว่นนะคะ แล้วก็ผ้าปิดจมูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานเหมือนกันนะคะ เช้าก็ได้เย็นก็ได้ค่ะ เพื่อสุขภาพของสาวๆอย่างเราๆนะคะ สามสิบบวกบวกบวกต้องดูแลสุขภาพกันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ปั่นกลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย